สวัสดีครับพบกับช่อง skyมีดไทยนะครับ วันนี้ผมมีมีดมาหกเล่มนะครับ เป็นชุดเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เล่มแรกสเปคจะอยู่ที่ใบยาว สิบสามจุดห้า ใบกว้าง สองจุดหก สัน แปดจุดห้า มิลน้ำหนัก เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม ราคาเล่มนี้อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทถ้วนครับ ถัดมานะครับกับเล่มที่สอง เล่มที่สองสเปคจะอยู่ที่ใบยาว สิบสามจุดสี่ ใบกว้าง สองจุดหก สัน แปดจุดห้า มิล น้ำหนัก เจ็ดร้อย กรัม ราคาเล่มนี้อยู่ที่ แปดร้อย บาทถ้วนนะครับ ถัดมากับเล่มที่สามนะครับ เล่มที่สามสเปคจะอยู่ที่ใบยาว สิบสอง ใบกว้าง สองจุดสี่ สัน เก้า มิล น้ำหนัก แปดร้อย กรัม ราคา แปดร้อย บาทถ้วนนะครับ เล่มนี้ ใบยาว สิบสอง ใบกว้าง สองจุดสี่ สัน เก้า มิล น้ำหนัก แปดร้อย กรัม ราคา แปดร้อย บาทถ้วนนะครับ ถัดมาครับกับเล่มที่สี่ เล่มที่สี่สเปคจะอยู่ที่ใบยาว สิบเอ็ดจุดเจ็ด ใบกว้าง สองจุดสี่ สัน เจ็ด มิล น้ำหนัก หกร้อยห้าสิบ กรัม ราคา เจ็ดร้อย บาทถ้วนนะครับ มากับเล่มที่ห้านะครับ เล่มที่ห้าสเปคจะอยู่ที่ใบยาว แปดจุดหก ใบกว้าง สองจุดเจ็ด สัน เจ็ด มิล น้ำหนัก เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม ราคา เจ็ดร้อย บาทถ้วนนะครับ แล้วก็เล่มสุดท้ายนะแล้วนะครับ สเปคจะอยู่ที่ใบยาว สิบ ใบกว้าง สองจุดสี่ สัน เจ็ดจุดห้า มิล น้ำหนัก เจ็ดร้อย กรัม ราคา เจ็ดร้อย บาทถ้วนนะครับ กับเล่มสุดท้าย ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ได้เลยนะครับ